คือจริงๆเราเราเล่นเกมนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับจริงๆแล้วเราเล่นเล่นเกมนี้อยู่แล้วครับผมปกติเนี่ยเวลาเรานึกเกมไหนไม่ออกเราก็จะเล่นแต่เกมฟีฟ่าครับผมเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่มันเป็นกีฬาที่เราชอบด้วยอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้มาเล่น
ชนะเลย
ชนะเลยใช่
เออเป็นไงครับซ้อมมาอย่างดีแล้ว
โอบโอบมองกลางลูกเวลาตอบมองกลาง
จริงๆก็รู้สึกว่า จริงๆก็ห่างหายจากการเล่นเกมอะไรประมาณนี้ไปนานนะฮะแต่ว่าก็เออมันยัง เขาเรียกว่าอะไรยังสิงอยู่ในสัญชาตญาณครับ
เอออย่างวันนี้ตื่นเต้นไหมได้ขึ้นแบบจอใหญ่ด้วยเออมัน
ทีมชาติไทย
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก็ได้เตะกับเล่นกับพี่ๆนักฟุตบอลทีมชาติอะไรอย่างงี้ครับ
ปกติได้เล่นร่วมจอยกับทีมมันเยอะขนาดนี้ไหมครับโอบ
จริงๆแล้วช่วงโควิดได้เล่นอยู่ครับได้เล่นอยู่ก็รู้สึกว่าเออก็ก็จอยๆกับเพื่อนๆอะไรอย่างงี้ครับ
ผมพูดถึงภาพหน่อยครับภาพภาพภาพในในในเกมเป็นยังไงบ้าง
จริงๆภาพในเกมเนี่ยก็คือเป็นรวมๆกันนะก็คือรู้สึกว่าเออทุกคนเนี่ยที่มาแข่งเนี่ยเขาเก่งแล้วก็จริงจังกันมากแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ tag team กันมาได้ดีมากๆเลยอะไรอย่างงี้ครับ
ครับ
ฝากหน่อย
อาฝาก
ก็ฝากเกม FIFA Mobile ด้วยนะครับผมก็เป็นเกมที่แบบว่าทุกคนเนี่ยเล่นกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยเนาะก็ฝากด้วยนะครับผมโอก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นแฟน FIFA Mobile ครับ
ตัวโอบเองวันนี้มีอะไรอยากจะพูดไหมครับ <laughs> อ่ะอยากพูดอะไรก่อนอยากพูดอะไรก่อน
เดี๋ยวพูดก่อนอ่ะ
โสดแล้วอะไรก็ว่า
เอ้ยไม่ไม่พูด
อ่ะเป็นไงบ้างครับตอนนี้สภาพจิตใจโอเคไหม
สภาพจิตใจเป็นไงบ้างเออ
ก็จริงๆแล้วก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับผมก็เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็ผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับผมแล้วก็มีเพื่อนมีมีพี่มีน้องมีแบบมีทุกๆคนคอยให้กำลังใจครับ
อืม
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วถ้าถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์สำหรับเออ
โอ้โห ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์เหรอจริงๆแล้วก็คงรู้สึกว่า ก็น่าจะประมาณเกินครึ่งมาแล้วนะเกินครึ่งมาแล้วก็คือเราก็แบบว่าเออเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างงี้
หลักแต่หลายคนก็เป็นห่วงว่าแบบเราโพสต์เศร้าบ่อยอะไรเงี้ยแบบ
ใช่หลายๆคนก็เป็นห่วงก็ขอบคุณมากๆเลยที่เป็นห่วงกันครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเออแบบ ดีใจที่แบบว่าวันหนึ่งเราเห็นแบบว่าแบบคนคอย support เราคนรักเราเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ดูที่น้องปางสัมภาษณ์ไหมคะพี่ปาง
ตอนนี้
จริงๆเราก็ได้ <laughs> จริงๆเราก็ตอนแรกยิงไม่ได้เห็นหรอกครับแต่ว่าก็ทุกคนก็กระหน่ำส่งมาค่อนข้างเยอะเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ก็ได้เห็นแล้วอะไรเงี้ย
เป็นยังไงบ้างครับพอเราได้ที่เห็นจากการที่คนส่งข่าวมาให้เนาะก็เป็นอย่างที่น้องเขาพูดไหม
เหตุผลเหตุผลที่ที่ที่ชี้แจงมา
หมายถึงเหตุผลที่ชี้แจงมาใช่ไหมครับก็ก็เป็นอย่างที่เขาพูดครับผมใช่
ก็ไม่มีมือที่สามเนาะ
ใช่ครับผมก็เป็นอย่างที่เขาพูดเลยครับจริงๆแล้วโอก็รู้เท่าๆทุกคนแล้วก็รู้เท่าที่เขาบอกอะไรเงี้ยครับผม
อย่างอย่างความสัมพันธ์ตอนเนี้ยค่ะมันคนรู้สึกว่าความที่มะปรางถ้าส่วนใหญ่เขามองเห็นคนแบบการแข่งอะไรต่างๆด้วย
อืม
อ๋อจริงๆแล้วโอว่ามันเป็นตามที่เขาตอบเลยครับ ใช่ใช่ใช่เป็นตามที่เขาตอบ
ตอนตอนนี้ขออนุญาตถามว่าเปอร์เซ็นต์ในการแบบถ้าพูดว่าตอนเนี้ยสภาพจิตใจเรา move on ได้ไหมครับกับรักครั้งนี้
มันก็ต้องใช้เวลาครับผมรู้สึกว่ามันต้องใช้เวลาเพราะว่าโอ้โหพี่ที่ผ่านมามันก็หกปีเนาะมันก็หกปีแล้วเราก็รู้สึกว่าที่ผ่านมามันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมันก็เป็นความรักที่ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วโอบก็จริงจังกับมันมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็น่าจะเห็นว่าโอบก็ตั้งใจแล้วก็จริงจังกับความรักในสเอ่อในครั้งนี้มากๆเลย
อ๋อ มันยัง ครับ แสดงว่าโอบก็เสียดายเวลารักเหมือนกันกับมันเข้าสู่ปีที่เจ็ดแล้วเนาะ
อืมจริงๆแล้ว ไม่เสียดายครับ คือเรารู้สึกว่าเราหมายถึงว่าเราถ้าถามว่าลึกๆเสียดายไหมเราก็เสียดายแหละเราก็เสียใจไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าสุดท้ายแล้วอย่างที่โอบบอกว่าโอบอะ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรโอบตั้งใจแล้วก็จริงจังกับความรักในครั้งนี้มากๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วหมายถึงว่า
ไม่ไม่เศร้า
มันก็เป็นการเคลียร์กัน แล้วก็มีการแบบว่าคุยกันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รู้สึกว่า เออ มันก็ มันก็ต้องยอมรับ แล้วก็เราก็รักษามันความสัมพันธ์ครั้งนี้ไว้ไม่ได้จริงๆก็ไม่เป็นไรเราต้องยอมรับ
โพสต์เศร้าๆเพลงเศร้าก่อนหน้านี้เยอะเยอะพอสมควร
ครับ
มันเป็น
มันเป็นช่วงที่ที่ที่เรา hurt หนักด้วยไหมตอน
อืมจริง ๆ แล้วมันเป็นเหมือนช่วงที่จิตใจเรามันค่อนข้าง sensitive อยู่ครับคือเราก็จริง
อืม
ๆ แล้วการเรื่องการโพสต์ภาพหรือว่าโพสต์แบบรูปใน Instagram โอบของหรือว่าใน ไอ จี ที่เป็นแบบว่ากล้องฟิล์มเอ่อกล้องฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยโอบก็รู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่แบบจิตใจมันค่อนข้าง sensitive อะไรอย่างเงี้ยคือเรา
อืม
โพสต์ไปบางทีเนี่ยเราแบบมีสภาวะที่อยู่ในความรู้สึกนั้นๆ หรือว่าบางทีเนี่ยคือเราแค่ในรูปภาพนั้นนะครับมันมี
เออ
action เป็นของมัน คือบางทีเราก็จะตั้งรูปหรือตั้งแคปชั่นเนี่ยให้มันตรงกับภาพนั้นๆ หรือ action นั้นๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางทีเนี่ยเราก็ไปเอา
อืม
quote ต่างๆ หรือว่าเนื้อเพลงต่างๆเนี่ยมาโพสต์อะไรอย่างงี้ครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีเจตนาหรืออะไรที่อยากจะพาดพิงถึงใครเลยครับ
ถึงใคร
อย่างอย่างเป็นห่วงเป็นห่วงน้องเขาไหมครับเพราะว่าน้องก็โดนโจมตีค่อนข้างหนักพอสมควร
แล้วตอน
ใช่ก็เป็นห่วงเขาครับ
เลยอ่ะ
ครับขออนุญาตถามเรื่องที่พี่สาวเรา
แต่ว่าเรื่องราวต่าง
พี่สาว
โพสต์หลายๆ
ครับ
คนก็เลยไปจับประเด็นนิดนึงอะไร
คนก็โยงเออว่ามันเป็นจากการที่น้องให้สัมภาษณ์หรือเปล่าเพราะว่าเรื่องราวมันคล้ายๆกันกับสิ่งที่เราเจออยู่
ครับ คือจริง ๆ แล้วอะครับต้องแจ้งก่อนว่าโอบอะก็เห็นพร้อมๆทุกคนคือตื่นมาโอบก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าวันนั้นเป็นวันที่โอบทำงานค่อนข้างเยอะด้วยแล้วก็รู้สึกว่า
ครับ
เออมันเป็นเรื่องค่อนข้างใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าโอบเนี่ยค่อนข้าง
ครับ
lost communication กับพี่สาวโอบผมไม่ได้คุยเรื่อง detail กับเขาเลยเพราะว่าเขาเนี่ยอยู่ต่างประเทศด้วย แล้วทีนี้เนี่ยพอเกิดเรื่องขึ้นมาโอบก็เลยได้โทรไปหาเขาเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้มันเป็นแบบนี้แล้วนะเขาก็เลยว่า
อืม
เออแบบอยากจะฝากขอโทษมาถึงทุกคนที่แบบได้รับผลกระทบต่อเหตุการณ์ในครั้งนี้รวมถึงแบบว่า ไม่ว่าจะเป็นแบบใครก็ตามหรือรวมถึงมะปรางด้วย แล้วว่าวันที่โอบจะได้เจอเขาใน week หน้าเนี่ยโอบจะเป็นตัวแทนในการไปขอโทษเขา
อ๋อ
จากพี่สาว
สรุปพี่สาวเข้าใจผิด
ก็จริง ๆ แล้วโอว่ามันเป็นความคิดเห็นของแต่ละคนนะครับ จริง ๆ แล้วอย่างที่โอบอกว่าเขา lost communication ไปคือเขาอาจจะไปแบบว่าไปดูนั่นดูนี่มาแล้วเกิดการที่แบบว่าเรายังไม่เกิดการอธิบายอะไรเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอพอพอด้วยความที่ความรักค่อนข้างรุนแรงเนาะผมคนอาจจะมองว่าหรือว่าพี่น้องอาจจะคุยกันแล้วแล้วมันจบไม่ติดมาเป็นคำพูดนั้นออกมาด้วยหรือเปล่า
จริง ๆ แล้วอย่างที่โอบแจ้งไปเลยครับว่าเออเขาเนี่ยอยู่ต่างประเทศ โอบนี่เขาไม่เคยคุยเรื่องความสัมพันธ์อะไรกับเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมโอบเลยรู้สึกว่าเออแต่สุดท้ายแล้วโอบอยากจะบอกว่าทุกคน คือทุกคนเขารักแล้วเขาก็หวังดีกับเราอะไรเงี้ยคือมีหลายคนที่ออกมาแสดงความรักแสดงความหวังดีอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเราก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ว่าเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความคิดเห็นของเขาอะ
อืมแล้วตอน
แต่ว่าเจอกันวันพุธก็เตรียมขอโทษมา
ใช่ก็ต้องเอา message คำขอโทษที่พี่สาวฝากมาไปเป็นตัวแทนไปส่งให้เขาอะ
เออ พี่โอพี่ขออนุญาตถามหน่อยสิตั้งแต่เราจบความสัมพันธ์กันคือเราก็ไม่ได้มีเจอหรือติดต่ออะไรกันเลยเหรอ
ไม่ได้ติดต่อหรือว่า
เออจริง ๆ แล้วเราเจอกันในงานครับผม
อื ที่ถ่ายใช่ไหม
ก็คือ ใช่ที่ถ่ายงานของช้างครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีหมายถึงว่ามีแคมเปญร่วมกันอะไรเงี้ยแล้วเราจะได้เจอกัน
มีเปิดตัว ในอาทิตย์วันพุธ
อีกทีหนึ่งวันพุธหน้าแต่ว่าเราไม่ถ้านอกเหนือจากงานเราไม่ได้คุยอะไร
แล้วแล้วเรายังเป็นเพื่อนกับเขาได้อยู่ใช่ไหมครับหรือว่าแบบ
เออ
จริงๆเรายังเป็นเพื่อนกับเขาได้ครับคือเราไปถ่ายงานด้วยกันมาแล้วแล้วบรรยากาศในกองคือราบรื่นปกติเลยก็คือทุกคนเป็น
ครับ
professional มากสามารถทำงานด้วยกันได้ไม่ทำให้ทีมงานหรือใครเพื่อนๆใดๆรู้สึกอึดอัดเลยหรือคือเรารู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนกันได้นะเราทำงานด้วยกันได้ครับผมแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราก็ยังเป็นแบบ คือพี่หกปีที่ผ่านมามันเป็นความสัมพันธ์ที่นานแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีคือเราอยากจะจดจำแต่ว่าสิ่งที่มันดีๆเอาไว้คือเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ยังเป็นเพื่อนที่หวังดีต่อกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ยังเป็นเพื่อนที่แบบว่าเออเป็นห่วงอะไรเงี้ยเขาได้
เรื่องสิ่งดีๆแล้วแล้วตอนนี้พี่โอบมีวิธีฮีลใจตัวเองยังไงเพื่อไม่ให้ ไอเนี่ยครับให้ให้เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม
เออ จริงๆแล้วเนี่ยโอบว่า คนรอบข้างช่วยโอบได้เยอะมากๆเลยนะคือโอบรู้สึกว่าทุกๆคนเนี่ยคือพอวันหนึ่งที่เราแบบ เราเหนื่อยเราท้อเราเศร้าเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ่อ ทุกๆคนน่ะ จะเข้ามาคอยช่วยให้กำลังใจโอบกันเต็มไปหมดเลยครับไม่ว่าจะใครก็ตามจะเพื่อนจะพี่จะน้องหรือว่าจะเป็นทางครอบครัวอะไรเงี้ยทุกคนแบบ support โอบเต็มที่มากๆเลยมันมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยวันหนึ่งที่เราล้มอ่ะหรือว่าวันหนึ่งที่เรารู้สึกแบบ เศร้าหรืออะไรเงี้ยมันทำให้แบบเราเห็นคนว่าเราเห็นคนที่รักเรามากมายแบบเยอะมากๆจริงๆ
แล้วเรื่องหัวใจตอนนี้ก็คือขอปิดไว้ก่อนไหมครับหรือว่าเปิด
เออ
เปิดใจแล้ว
จริงๆตอนนี้อาจจะต้อง เว้นระยะไปสักนิดนึงดีกว่าคือเราก็รู้สึกว่าเออมันมันก็ค่อนข้างมันเป็นความรักระยะนานนะครับแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
แผลสดอยู่
เราก็ เออเราอยากจะ ขอพักไว้แป๊บนึงดีกว่า
เออ ถ้าพี่โอมีอะไรจะฝากถึงที่หลายๆคนเป็นห่วงเราเออขอบคุณ
ครับ ใช่ใช่ใช่ก็จริงๆแล้วอะครับทุกอบเชื่อนะว่าทุกคนนะมีความเห็นเป็นของตัวเองคืออบรู้สึกว่า รู้สึกขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่แบบว่าออกมาแสดงความรักกับโอบหรือว่าออกมามาแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มาให้ มาให้ความรักกับโอบอย่างเงี้ยโอบรู้สึกว่าขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจริงๆแล้วโอบก็อยากจะ วันนี้โอบได้ออกมาพูดแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ได้ฟังจากสิ่งที่โอบพูดออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
สบายใจใช่ไหมคะได้พูดบ้างแล้ว
สบายใจขึ้น
ครับ
สบายใจขึ้นเยอะเลยแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออ ใช
ได้พูดเนาะ
่
ได้พูดสักทีเนาะครั้งแรกอะเนาะ
มันได้โล่งเนาะ
ใช่ได้พูดสักทีอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็
เดี๋ยวเตรียมตัวเนาะวันพุธ
ครับไม่ถามผมเรื่องงานบ้างเลย
อ่า
นั่นแหละไปเที่ยวบ่อยคือไปฮิวใจหรือไปทำงานนะ
ไปทำงานครับจริงๆแล้วทริปที่ผ่านมาที่ไปกับพี่มิวที่ฝรั่งเศสนะครับโอบอะได้ไปทำงานกับแบรนด์จิวเวลรี่ครับผมที่ฝรั่งเศส
จะไปอีกไหมคะ
ก็จริงๆแล้วมีทริปหน้าอยู่ครับเป็นเดือนหน้าครับผม
แล้วแล้วงานก็คือเยอะเหมือนเดิม
งานก็มีเข้ามาเรื่อยๆครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วกำลังจะปล่อยซิงเกิลที่สองนะครับผมฝากติดตามกันด้วยฝากติดตามกัน
เออเป็น
เพลงแนวไหนอ่ะ
ด้วยก็คือ ก็เป็นเป็นเป็นแนวไหนเดี๋ยวไปติดตามกันเองเพราะรู้สึกว่าเออเพลงนี้น่าจะปล่อยช่วงประมาณสิงหาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ไม่รู้ไปรอติดตามกันเอาเอง
สิงหารู้แน่นอน
ไม่ยังยังไม่บอกดีกว่าแบบอุบไว้ก่อนเดี๋ยวว่าวันหนึ่งที่จะเฉลยเดี๋ยวจะเฉลยเป็น
เออ
hint ออกมาให้ทุกคนได้ดู
อ่า
มีละครด้วยนี่ละคร
ใช่มีละครครับเป็นละครเอ่อกับ Workpoint ครับผมน่าจะ on air สิ้นเอ่อสิ้นปีนี้ครับผมใช่
เออโอเคครับ
ใช่ใช่ ขอบคุณครับ
เออ